สวัสดีนะครับผู้ชมนะครับเป้ปกรณ์รถมือสองนะครับ ส่วนใหญ่เป็นรถที่นั่ง7ที่นั่งนะครับ วันนี้ผมมานำเสนอในรถที่เป็นคลาสของรถ 11 ที่นั่งนะครับ ก็มาให้ดูนะครับรถ 11 ที่นั่งนะครับ เป็นรถตู้เนาะ ก็จากรถเดิมๆนะครับที่มีก็จะเป็นรถ เรียกว่า SUV นะครับที่มีลงชนช่องครับ SUV นะครับแล้วก็ตัวที่จะเป็นSUV Fortuner Toyota นะครับ Mitsubishi Pajero Sport นะครับแล้วก็จะเป็นในเรื่องของ ตัวเรียกว่า Mitsubishi Pajero ตัวขับ2ขับ4แต่วันนี้เป็น 11 ที่นั่งนะครับเป็น 11 ที่นั่งนะครับ คันนี้ มากกว่า 7 ที่นั่งแน่นอนเป็น VIP ได้เลยนะครับ มาอัปเดตให้ได้ดูนะครับหลายคนอาจจะผมว่าช่องผมอาจจะมี FC ที่เป็นดูรถก็ดูรถตู้มาด้วยแหละ ก็ถ้า 7 ที่นั่งไม่พอผมแนะนำเป็นรถ 11 ที่นั่งแบบนี้เลยนะครับนี่คือรถตู้นะครับก็คือแวนนั่นเองนะครับ เป็นโฉมใหม่ Minor Change เรียกได้ว่าเป็นเรียกว่าอะไรอ่ะ เรียกว่าเป็น รถแบรนด์ที่มีอยู่แค่2แบรนด์ก็คือ Commuter กับ Venturi นะครับ2แบรนด์นี้นะครับ2แบรนด์นี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูค่าตัวของน้องแต่ละคันนะครับ อย่างคันนี้นะครับ Commuter คันนี้ 3.0 นะครับ 789,000 นะครับ 789,000 นะครับรถมือเดียว รถมือเดียวนะครับ Commuter คันนี้ราคาเท่าไหร่คันนี้ รถปี 17 ไมล์ 80,000 นะครับไมล์ 80,000 3.0 นะครับเครื่อง 3,000 นะครับเครื่อง 3,000 สภาพสวยสภาพเดิมนะครับรถเป็นรถป้ายฟ้านะครับป้ายฟ้านะไม่ใช่ป้ายเหลืองนะครับ รถป้ายฟ้านะครับ รถป้ายฟ้าข้อดีคืออะไรครับข้อดีคือมันจะไมล์น้อยแล้วก็เป็นรถไม่ใช่รถสาธารณะเป็นรถปลดระวางจากสำนักงานรถผู้บริหารต่างๆนะที่เขาใช้เนาะ ก็จะเป็นรถที่บอกเลยครับเกรดพรีเมียมคุณภาพนะครับ สภาพภายในนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับทีละคันเลย ภายในนะครับนี่เบาะผ้า ตึงๆนะครับใหม่ๆเอี่ยมๆมาพร้อมกับเกียร์ที่เป็นแมนนวลนะครับเข้าเกียร์ง่ายเพราะสะดวกมือเพราะอยู่แค่ตรงนี้เองนะครับเครื่องเล่นวิทยุ AM FM มีให้นะครับ เบาะนะครับบอกก่อนเลยเบาะนะครับ เบาะเป็นเบาะ4แถวนะครับ4แถว15ที่นั่งเนาะ เนี่ยครับถ้า รถ SUV ไม่พอผมแนะนำเป็นแบบนี้เลยนะครับ สภาพสวยสภาพเดิมนะครับนี่แบบนี้เบาะผ้านะครับ รถสภาพกริบๆนะครับ เอาเรียกว่าเอาใจสายครอบครัวไปเลยครอบครัวใหญ่ๆนะครับนี่เลยผมแนะนำเป็นคันนี้เลยนะครับ รถตู้นะครับรถตู้ไปเลยจบทุกปัญหานะครับ ไปต่างจังหวัดไปไหนนะครับพาญาติไปโอ้นี่เราตอบโจทย์แน่นอนครับ ค่าตัวของเขานะครับคันนี้อยู่ 789,000 ปี 17 ไมล์ 80,000 นะครับ ไมล์ 80,000 เท่านั้นนะครับไมล์ 80,000 นะครับ ที่เห็นนะครับบอกเลยเราไมล์น้อยไมล์น้อยมากๆครับบอกเลยไมล์น้อยสภาพดีเกรดพรีเมียมนะครับมาดู ชุดข้างหน้านี่มีอะไรตรงนี้ไม่ใช่ห้องเครื่องนะครับตรงนี้เป็นน้ำมัน coolant น้ำมันฉีดเรียกว่านี้เป็นน้ำฉีดกระจกนะครับนี่มัน coolant นะครับ สายไฟนะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ ให้ดูภายในนะครับสภาพภายในเป็นยังไง ภายในนะครับพวงมาลัยนะครับพวงมาลัย power นะครับพวงมาลัย power กระจกนะครับพับได้เปิดได้แบบไฟฟ้านะครับเปิดได้แบบไฟฟ้าคันนี้พิเศษคือมีจอมาให้ด้วยนะครับ มีจอ touch screen มาให้ด้วยนะครับเจ้าของเก่าคือติดเพิ่มมานะครับปกติจะเป็นวิทยุ AM FM นะครับชุดบล็อกชุดเซตนะครับนี่แล้วก็เกียร์นะครับตัวเกียร์นะครับเป็น manual 6 speed เอ้ยขออภัยครับไม่ใช่ครับเป็น manual 5 speed นะครับ manual 5 speed นะครับ ของเรามีทั้งเกียร์ออโต้เกียร์กระปุกนะครับมีครบหมดเลยนะครับ ส่วนใหญ่ครับราคาเนี่ยอยู่ประมาณ 700,000 กว่าบาทแล้วก็ rate ผ่อนก็ประมาณ 14,000 นะครับ ประมาณ 14,000 นะครับบอกเลยว่า เป็น2เท่าของค่างวดนะครับ 14,000 รายได้ต้องเป็น 28,000 ขึ้นไปถึงจะออกได้นะครับผมบอกก่อนนะหรือไม่ก็ต้อง2คนนะครับออกได้นะครับ2คนค้ำ2กู้ร่วมเนาะออกได้เลยนะครับ สนใจนะครับรถตู้นะครับสักคันโทรมาหาผมได้เลย 094 789 4848 สภาพสวยสภาพเดิมแบบนี้คันนี้ไมล์ 80,000 เท่านั้นนะครับผ่อน 14,000 นะครับนี่ คันนี้ Commuter คันนี้ 739,000 ปี 17 ไมล์ 150,000 นะครับดีเซลเนาะ รถมือเดียวนะครับนี่ รถมือเดียวไฟตัดหมอกสปอตไลท์มีให้นะครับเกียร์ manual 703,000 นะคันนี้ 739,000 นะครับ2924คันนี้ กระจังหน้าเป็นโครเมียมไฟ multi-reflector คันนี้ค่าตัวอยู่ 819,000 นะครับไมล์ 80,000 ดีเซลเหมือนกันรถปี 18 นะครับ ปีโฉมใหม่ minor change นะครับนี่ จะเป็นคันนี้ครับสวยๆหล่อๆนะครับสวยๆหล่อๆ 739,000 รถปี 17 ไมล์ 140,000 นะครับ ไมล์ 140,000 ปี 17 สภาพสวยนะครับนี่ Commuter นะครับก็มีเวนจูรี่ก็มี 759,000 นะครับคันนี้ไมล์ 70,000 เท่านั้นคันนี้ไมล์ 70,000 นะครับไมล์ 70,000 ไมล์ 70,000 ไฟ multi ไฟตัดหมอกสปอตไลท์มีให้นะครับ เบาะนะครับเบาะเป็นเบาะผ้านะครับ4แถว15ที่นั่งนะครับเปิดดูภายในหน่อย มืดนิดนึงนะครับขออภัยด้วย สภาพภายในกิ๊บๆนะครับ เปิดไฟได้ไหม อันนี้เปิดแอร์ เปิดไฟไม่ถึงครับเปิดไม่ถึงเนาะอ่ะ ให้ดูสภาพก่อนนี่นะครับ รถเรามีประมาณ64คันนะมาเลือกดูได้เลยนะครับที่เบอร์ 0947894848 นะครับมาเลือกดูได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะหารถสักคันให้เปิดให้ดูนะครับ Commuter นะครับเรามีเยอะมากนะมีเยอะมากนะครับ มีเยอะมากๆนะครับนี่คันนี้เบาะ VIP เบาะหนังตึงๆนะครับโอ้โห สภาพสวยๆรอเจ้าของมารับนะครับคันนี้สภาพสวยๆนะครับดูอยู่ป่ะครับ หนึ่ง เบาะ3แถวนะครับเบาะ VIP แบบนี้เลยนะครับสภาพสวยๆสภาพเดิมๆนะครับ เครื่องเดิมๆนะครับคันนี้ ราคานะครับ 819,000 นะครับที่สำคัญปี 18 ไมล์ 50,000 ไมล์ 50,000 โอ้โหแจ่มขนาดนี้ราคาถูกมากครับไมล์ 50,000 หายากนะครับรถตู้ไมล์ 50,000 นะครับปี 18 คันนี้ไมล์ 50,000 นะครับทะเบียน 3245 นะครับ Commuter นะครับ เดี๋ยวผม เปิดให้ดูนะครับ คันนี้ไมล์ 50,000 เท่านั้นนะครับทุกคน เบาะหนังโอ้โหสภาพสวยๆแบบนี้เลย เบาะหนังตึงๆโอ้โห9ที่นั่ง10ที่นั่ง11ที่นั่งสภาพสวยๆแบบนี้นะครับแอร์เย็นๆครบๆเม็ดองเม็ดอาร์คสวยๆเดิมๆนะครับนี่ โอ้พระเจ้าคันนี้ ใครสนใจนะครับ Commuter เนาะ สักคันนะครับไมล์ 50,000 ไมล์น้อยๆนะครับโทรหาผมได้เลย 0947894848 นะครับ สภาพสวยๆแบบนี้มีให้เลือกเยอะครับนี่ดู กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เลยครับรถ7ที่นั่งนะครับ เกียร์ออโต้มีเกียร์กระปุกมีนี่ไมล์ 80,000 นะครับหายากนะครับบอกเลยไมล์น้อยๆแบบนี้ปกติไมล์เป็นแสน2แสน3แสนโลนะครับ เพราะของเราเป็นรถคัดเกรดพรีเมียมนะครับคัดเกรดพรีเมียม เวนจูรี่ก็มีให้นะครับนี่เวนจูรี่ ประตูไฟฟ้านะครับนี่เปิดปุ๊บสไลด์ปั๊บ รถเป็นเบาะ VIP ด้วยที่สำคัญนะครับ5ที่นั่งนะครับ VIP นะครับ สภาพแบบนี้กดปุ๊บ โอ้โหเบาะไฟฟ้าหรูหราน่าใช้นะครับนี่ ใครสนใจนะครับ รถตู้7ที่นั่งคันนี้ เวนจูรี่ค่าตัวของเขาอยู่ที่ 979,000 นะครับก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับใครสนใจเนาะ โทรหาผม 0947894848 ได้เลยนะครับ รถ7ที่นั่งสภาพดีๆแจ่มๆแบบนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เลยครับ